สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องพี่ก้อยแชร์ข่าวอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับเงินเยียวยาจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบอีกเช่นเคยนะคะ ก็ต้องบอกว่าข่าวนี้เป็นข่าวดีมากเหมือนกันสำหรับผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่าล่าสุดรัฐบาลได้ออกมาตรการช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ได้รับความเดือดร้อน โดยทางกรมกิจการผู้สูงอายุได้ออกโครงการช่วยเหลือเป็นการแจกเงินถึงเดือนละ 3,000 บาท ต้องบอกว่าเป็นโครงการใหม่และเป็นโครงการที่ดีอีกหนึ่งโครงการสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งโครงการนี้ใครก็ได้ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิด ไปยื่นเรื่องที่พัฒนาสังคมจังหวัดแล้วทางราชการจะลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้าน ซึ่งหากอนุมัติรัฐบาลจะช่วยเหลือเงิน 2-3,000 บาท ไปจนกว่าผู้สูงอายุจะเสียชีวิตหรือดูแลตัวเองได้ โดยเริ่มติดต่อพม.จังหวัดได้จนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 67 นี้ และล่าสุดรัฐมนตรีพม.ได้ออกมาตอบชัดๆแล้วว่าจะมีการเพิ่มงบประมาณให้สำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์อีกอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันทั้งหมดเลยนะคะว่าเงื่อนไขที่จะได้รับเงิน 3,000 บาทนั้นมีอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลขอบคุณค่ะ รัฐมนตรีพม.ชี้แจง เตรียมชงงบประมาณโครงการครอบครัวอุปถัมภ์มอบเงินช่วยเหลือผู้ดูแลผู้สูงอายุรายละ 3,000 บาท ซึ่งหากได้รับสิทธิ์ก็จะได้รับเงิน 3,000 บาทไปตลอดชีวิต หรือจะเรียกว่าบำนาญ 3,000 ก็ว่าได้ และเตรียมชงของงบเพิ่มเพื่อให้ครอบคลุมผู้สูงอายุมากกว่าในปี 2567 นี้ นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ชี้แจงกรณีมีการเข้าใจผิดเรื่องเงื่อนไขการพิจารณาครอบครัวอุปถัมภ์สำหรับการช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุยากจน ซึ่งไม่ได้ให้ทุกคนนั้น นายวราวุฒิระบุว่าต้องขออภัย หากการให้ข่าวก่อนหน้านี้จากอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุทำให้เกิดความสับสนเล็กน้อย โดยตั้งแต่ 23 เมษายน ถึง 15 พฤษภาคม 67 จะเปิดรับคำขอรับเงินครอบครัวอุปถัมภ์เพื่อดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งสามารถยื่นขอรับสิทธิ์ตามภูมิลำเนาได้ที่กรมกิจการผู้สูงอายุหรือพม.จังหวัด นายวราวุธระบุอีกว่างบประมาณที่กระทรวงได้รับในปี 2567 ได้รับการสนับสนุนมาเพียง 1,107 ครอบครัวเท่านั้นไม่สามารถครอบคลุมกับผู้สูงอายุทุกคนได้ แต่ในงบประมาณปี 2568 เราจะติดต่อเพื่อขอให้ได้รับงบประมาณเพิ่มมากขึ้น แต่จะได้เท่าใดนั้นต้องประสานงานกับสำนักงบประมาณต่อไป ส่วนเงื่อนไขสำหรับการรับเงินครอบครัวอุปถัมภ์นายวราวุธระบุย้ำว่าจะต้องดูแลผู้สูงอายุมีฐานะยากจน ไม่มีผู้ดูแล เช่นถูกทอดทิ้งอยู่เพียงลำพัง ผู้สูงอายุมีฐานะยากจน มีผู้ดูแลแต่ไม่สามารถเลี้ยงดูได้ เช่นบุตรหรือญาติที่ดูแลแต่ไม่มีรายได้ หรือมีรายได้ไม่เพียงพอ หรือต้องลาออกจากงานมาดูแลขาดรายได้ประจำ ซึ่งผู้ดูแลผู้สูงอายุต้องดูแลอย่างใกล้ชิดต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมง และผู้สูงอายุที่รอคิวเข้ารับบริการในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ หรือสถานสงเคราะห์ของรัฐ หรือมูลนิธิที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายนั้นก็สามารถขอรับเงินจำนวน 2,000 บาทได้ แต่หากครอบครัวใดมีความจำเป็นมากกว่านั้น ก็อาจจะได้ถึง 3,000 บาทต่อครอบครัว พร้อมระบุทิ้งท้ายด้วยว่าเงินจำนวนนี้ก็จะได้ทุกเดือนไม่ใช่ได้แค่ครั้งเดียว แม้ข้ามปีงบประมาณก็ยังได้รับอยู่ แต่สิทธิ์เหล่านี้จะหมดไปเมื่อผู้สูงอายุนั้นเสียชีวิต หรือมีลูกหลานรับไปดูแล ส่วนเงื่อนไขต่างๆ คุณสมบัติและเอกสารที่จะต้องเตรียมไปยื่นก็มีดังนี้ คุณสมบัติครอบครัวอุปถัมภ์ข้อ 1 มีสัญชาติไทย ข้อ 2 มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ หรือผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ซึ่งมีความพร้อมและศักยภาพในการดูแลผู้สูงอายุ อาจจะได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการเป็นรายๆไป ข้อ 3 มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งและอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกับผู้สูงอายุ ข้อ 4 ได้รับความยินยอมจากสมาชิกทุกคนในครอบครัว ว่ามีความพร้อมในการคุ้มครองผู้สูงอายุ และข้อ 5 ไม่เป็นผู้ต้องหาว่ากระทำความผิดและอยู่ระหว่างการสอบสวนของพนักงานสอบสวน หรืออยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลสำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนครอบครัวอุปถัมภ์รับ 3,000 บาทต่อเดือน ในพื้นที่กรุงเทพให้ยื่นความประสงค์ได้ที่กรมกิจการผู้สูงอายุ หรือศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแค หรือหน่วยงานที่อธิบดีประกาศกำหนด ส่วนจังหวัดอื่น ๆ ให้ยื่นคำขอได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆสำหรับเอกสารหลักฐานของผู้ยื่นคำขอที่ต้องแสดงต่อเจ้าหน้าที่ได้แก่ ข้อ 1 ทะเบียนบ้าน ข้อ 2 บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวประเภทหนึ่งประเภทใดที่มีเลขประจำตัวประชาชน และข้อ 3 รูปถ่ายหน้าตรงถ่ายไว้ไม่เกิน 6 เดือนจำนวน 1 รูป สามารถยื่นคำขอรับสิทธิ์ได้ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 67 เพื่อเข้ารับการพิจารณาคัดเลือกครอบครัวอุปถัมภ์เมื่อมีการยื่นคำขอรับสิทธิ์ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด จะเป็นผู้รับเรื่องคำขอรับสิทธิ์ดังกล่าวจากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ และส่งเรื่องมาที่ส่วนกลางเพื่อให้อธิบดีและเจ้าหน้าที่คัดเลือกพิจารณาจำนวน 1,107 ครอบครัว และตามเงื่อนไขสำคัญโดยเงินที่จะได้รับการสนับสนุนจะเริ่มต้นที่ 2,000 บาทต่อผู้สูงอายุ 1 คนต่อเดือน แต่ในบางกรณีที่มีเหตุจำเป็นจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น สามารถเพิ่มเงินได้ถึง 3,000 บาทต่อผู้สูงอายุ 1 คนต่อเดือน และขอเน้นย้ำว่าเฉลี่ยแล้วจะได้รับ 2,000 บาทต่อผู้สูงอายุ 1 คนต่อเดือน และสำหรับครอบครัวที่มีสิทธิ์ได้รับครอบครัวอุปถัมภ์นั้น ผู้สูงอายุที่จะดูแลจะต้องมีฐานะยากจน ไม่มีผู้ดูแลเช่นถูกทอดทิ้ง อยู่เพียงลำพัง รวมไปถึงถ้าหากว่าบุตรหรือญาติไม่สามารถเลี้ยงดูได้ เพราะไม่มีรายได้เพียงพอเป็นต้น ความยากจนเหล่านี้จะเป็นหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญที่จะติดต่อขอรับเงินช่วยเหลือ ทั้งนี้สามารถยื่นคำขอรับสิทธิ์จนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 67 และคาดว่าจะพิจารณาคัดเลือกให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนพฤษภาคม 67 เพื่อให้เงินถึงมือครอบครัวอุปถัมภ์โดยเร็วที่สุด ยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลขอบคุณค่ะ